ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านครับ ให้ตัวของท่านนั้นรีบเช็คด่วน ก่อนที่คลิปนี้จะโดนลบ ในคลิปนี้เป็นคำทำนายจากโหราศาสตร์ดังจากทั่วโลก ได้ทำนายทายทักเตือนออกมาตรงกันว่า ชาวราศีกุมภ์นั้น ความโชคดีครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ความร่ำรวยกำลังคืบคลานเข้ามาหา ชาวราศีกุมภ์นั้น ดวงทางด้านการงาน ดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านความรักของท่านนั้น พุ่งขึ้นแรงมาก ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน ดวงของท่านนั้น ไม่ว่าจะทำการงานอะไร ก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ดีแบบรั้งเอาไว้ไม่หยุด ฉุดเอาไว้ไม่อยู่ จะเปลี่ยนจากดวงที่ร้ายๆ ให้กลับกลายเป็นดวงดี จะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่มี ให้ตัวของท่านนั้น กลับกลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้น ไม่ทันที่จะตั้งตัวแล้ว จากเมื่อก่อน จากที่ตัวของท่านไม่เคยมีอะไรเลย แต่นับจากนี้เป็นต้นไป เงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็จะหลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจะลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าปัจจุบันนี้ตัวของท่านจะมีโรคภัยอะไร ก็จะหายไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็ไม่กล้าคิดที่จะมาใกล้อีกต่อไปแล้ว
ท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ กลางเดือนนี้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกุมภ์บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงาน จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่า ตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้ง พร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก เพื่อให้คนที่เกิดในราศีกุมภ์นั้น ให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิต ให้ชีวิตมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆ นับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมี ท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่า ดวงของท่านในเดือนนี้นั้น เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชค จะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง ให้ตัวของท่านนั้น เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศี คนที่เกิดในราศีกุมภ์ทุกท่าน ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์แล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆ เพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์นั้น ในเดือนนี้ราหูย้ายครั้งใหญ่ ราศีกุมภ์นั้นเตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลย เพราะตัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ตามตำราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้น ได้ทำนายทายทักเกี่ยวกับชาวราศีกุมภ์เอาไว้ว่า ตัวของท่านนั้นจะไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะว่าเดือนนี้ราหูได้เคลื่อนย้าย ทำให้ตัวของชาวราศีกุมภ์นั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดี ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยร้ายๆ จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ไม่เคยมี ภายในเดือนนี้ จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัว จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยฝืดเคืองอยู่บ้าง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่ง ทวีคูณมากยิ่งขึ้น จนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ แถมยังได้นำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วย ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมด ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็จะมีกำลิกำไร หรือว่าจะทำธุรกิจใดๆ ก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่าง และดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐี ตกถูกดวงของคนมั่งมี นั่นก็หมายความว่า ในเดือนนี้นั้นตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่เกิดในราศีกุมภ์ ดวงเดือนนี้ถือว่าเป็นดวงเปิดโภคทรัพย์ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้าย ราหูได้เปลี่ยนแปลง จากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ พอตกมาเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภ ไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหน สอง สาม สี่ตัว รวมไปถึงรางวัลที่ 1 เงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่า ชาวราศีกุมภ์นั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดวงทางด้านการเงิน และดวงทางด้านการงาน ของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ ดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกุมภ์นั้น หลังจากในเดือนที่ผ่านมา การเงินอาจฝืดเคืองบ้าง พอตกมาเดือนนี้การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆ แทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดรั้งเอาไว้ได้แล้ว ดวงการเงินของท่านในเดือนนี้ เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐี ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แบบที่ตัวของท่านนั้น แทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทัน จนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆ ได้ตามสบายใจ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้นจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน การงานของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจน เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ก็ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดี งานประจำก็เด่น งานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้าก็พุ่งขึ้นอย่างหนัก ไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใด ก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่าง และที่สำคัญไปกว่านั้น คือเรื่องปัญหาต่างๆ ที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอ ในเดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ ก็ค่อยๆ คลี่คลายจางหายไปแล้ว และหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านราศีกุมภ์นั้นยังรู้สึกว่า ทำยังไงดวงก็ยังไม่ดี ดวงยังไม่ขึ้น อาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งอานิสงส์แห่งบุญนี้ ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น อยากจะให้ดวงดี อยากจะให้ดวงเฮง อยากจะให้ดวงเปิด ให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลย ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์อยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่า สาธุ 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 สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ ขออานุภาพแห่งคุณพระธรรม ขออานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด โอม สาธุ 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 นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ มีเงินทองใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้รายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเทอญ สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่าน ไม่ว่าทุกท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้พบเจอแต่ความโชคดี ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้มีแต่ความสุข ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหน ก็ขอให้หายจากโรคภัย เงินทอง ไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน ก็จงหลั่งไหลมาเทมา เทวดาที่อยู่ทุกชั้นฟ้า จงลงมาคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหน ก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ